เต๋า เศรษฐพงศ์เปิดตัวแฟนสาวนอกวงการ ดีกรีความสวยไม่ธรรมดาเลยจริงๆ ทำเอาสาวๆต้องอกหักกันเป็นแถวแล้วครับงานนี้ เมื่อนักแสดงหนุ่มอย่างเต๋า เศรษฐพงศ์เพียงพอ ได้เซอร์ไพรส์ชุดใหญ่ด้วยการเปิดตัวแฟนสาวนอกวงการผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว โดยหนุ่มเต๋า เศรษฐพงศ์นั้นได้เลือกเป็นภาพคู่ขณะเดินทางไปท่องเที่ยวที่เมืองเลสเตอร์ประเทศอังกฤษ โดยมีบรรยากาศสุดแสนจะโรแมนติกอยู่รายล้อม พร้อมกับเขียนแคปชั่นสั้นๆว่า ชิลๆที่เลสเตอร์ แฮชแท็ก แอล ซี เอฟ ซี พร้อมกับแท็กไปที่ อินสตาแกรม แอท tikky w ซึ่งพอได้เข้าไปส่องใน อินสตาแกรม ของฝ่ายหญิงแล้วนั้น บอกได้เลยครับว่า ดีกรีความสวยไม่ธรรมดาเลยจริงๆ เพราะทั้งรูปร่างผิวพรรณและใบหน้าช่างดูสดใสคล้ายสาวเกาหลีไปแบบสุดๆ แม่งานนี้ไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไมถึงคว้าหัวใจของหนุ่มเต๋าได้อยู่หมัดจริงๆ